มาณโพแทสเซียมระดับปานกลางนะครับ ผู้ป่วยโรคไตระยะ 1 2 3A นะครับก็สามารถรับประทานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเป็นโรคไตระยะ 3B 4 5 หรือค่า GFR ต่ำกว่า 45 ลงไปนะครับ อยากจะทานตำลึงก็ยังสามารถรับประทานได้นะครับ แต่ทานในปริมาณที่น้อยนะครับ และมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะรับประทานนะครับ ก็คือให้เอานะครับตำลึงเนี่ยไปลวกต้มน้ำเดือดนะครับ ทิ้งน้ำไปสัก 2 เที่ยว แล้วเอาตำลึงไปปรุงอาหารอีกทีหนึ่งแบบนี้ก็จะช่วยลดโพแทสเซียมในผักตำลึงได้นะครับ ก็คือจะช่วยลดโพแทสเซียมในผักตำลึงได้ 30-40% เลยแบบนี้ก็จะรับประทานได้อย่างสบายใจครับ และผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะได้คู่มือนะครับคัมภีร์ชะลอไตเสื่อมนะครับ ทางเรานะครับมีคู่มือนะครับ ชื่อว่ากินดีไตดีอายุยืนนะครับ เล่มนี้ก็จะมีเมนูคาวหวานมากกว่า100เมนูสำหรับผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะเลยนะครับ และมีเมนูผักผลไม้ความรู้ต่างๆในหนังสือในเล่มเนี่ยหนาถึง 200 หน้าเลยนะเป็นสีสีทั้งหมดเลย ซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะครับ ถ้าเกิดใคร